สวัสดีค่ะ มาพบกับย่าใหญ่อีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง การเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาส นะคะ การเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาสเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องยากนะ ทำไมถึงยากเราก็มาดูตรงตรงคำนี้ก่อนนะว่า การเรียนรู้ เพื่อสร้างโอกาส มันเหมือนเป็นคอร์สซึ่งเราตั้งใจนะคะที่จะทำให้เขาได้มีโอกาสในทางอาชีพใช่ไหมคะ คือเราเป็นคนให้อะเราเรากำหนดว่าเออ น่าจะเป็นอาชีพนี้นี้อะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เรา เหมือนเราเรากำหนดเองนะคะอาจจะไม่แมทกับนีดของผู้เรียนมันก็บางทีมันก็จะจะเกิดปัญหาคือความไม่ ไม่แมทกันนะคะระหว่างผู้ให้กับผู้รับใช่ไหมฮะระหว่างผู้ให้กับผู้รับ ซึ่ง มันก็จะเกิดเป็นปัญหานะ ไม่ไม่ ทำให้ผู้เรียนอ่ะไม่ได้สนใจด้วยตนเองใช่ไหมมันเป็น มันเป็นสิ่งซึ่งผู้ผู้สอนคิดเอง อ่ามันก็จะไม่แมทกัน มันก็จะยาก เนี่ยตรงนี้ นะมันก็เลยทำให้ เกิด ทัศนคติที่ต่อต้าน จากผู้ผู้เรียนได้ ตรงนี้ที่ย่าถึงบอกว่ามันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะ โน้มน้าวหรือให้เหตุผล นะ ให้เหตุผลถึงถึงความสำคัญนะ โดยมากเนี่ยมันก็จะต้อง โฟกัสพี่ที่ รายได้ใช่ไหม อันนี้จะเป็น เป็นประเด็นหลักนะสำหรับผู้เรียนเนี่ยส่วนใหญ่ในยุคนี้ จะเรียนอะไรก็ตามอ่ะจะต้องเบสไปที่ รายได้ซะมากกว่า นะเป็นเรื่องใหญ่เลย ก็ทำให้อะไรอ่ะพวกคอร์ส คอร์สต่างๆที่เป็นคอร์ส เสียเงินน่ะ นะพวกคอร์สเป็นที่มีโค้ชต่างๆมาให้ความรู้นะฮะเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการที่จะสร้างรายได้เนี่ย เขาสามารถทำรายได้ได้ดีก็เพราะว่า เขา สร้างคอร์สซึ่ง ตรงกับความต้องการของ ผู้ของผู้ผู้เรียนหรือผู้ที่จะเอาไปใช้ นะไม่ว่าจะเป็น การสร้างรายได้ในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพวกนี้จะเป็นพวกที่ คือมาเรียนแล้วการันตีนะคะจับมือทำอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้ ให้เห็นกันชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นร้อยเท่าสิบเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมี นะมี step ของเขาเลยอย่างเงี้ย เขาจะดูว่าคุณไหนคุณมี Product อะไรคุณมีความมี skill มี ทักษะใช่ไหมมีทักษะหรือมีความสามารถด้านใดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเจาะจงแล้วก็ช่วย create งานให้นะดูวิธีการอะไรเงี้ยทุกอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็จะสามารถ make money ได้จำได้เยอะมากเพราะ เขาออกไปแล้วเนี่ย คนนั้นเขาก็จะมีรายได้ เลย มันไม่เหมือนอย่างกับการเรียนการสอนในห้องเรียน นะนะตามสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ย เราไม่ได้สอน ให้ตรงกับ วัตถุประสงค์ของผู้เรียนนะซึ่งวัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็คือ พอเขาเรียนปุ๊บเขาควรต้องได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนนะเพราะฉะนั้นเขาจะมองที่ return ใช่ไหมคะ มองที่ return มองที่ profit เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้การเรียนการสอนในสถาบันหรือใน ในสถานศึกษาเนี่ย มันไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะ ยังไงล่ะประสบความสำเร็จ มากนะคือมันไม่ค่อยจะแมทกันยกเว้นการเรียนมันเหมือนอะไรอ่ะการเรียน บังคับ <laughs> ภาคบังคับ คือบังคับเพื่อที่จะไปสู่ อนาคต อืมเนี่ยมันมันเป็นการเรียนเพื่ออนาคต นะฮะเพราะฉะนั้นผู้เรียนก็จะนั่งเรียนแบบแกนแกน ตรงนี้ต้องพูดอย่าง คับแค้นใจ นะคะ มันก็จะเป็นการเรียนแบบแกนแกนไงแบบ เขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้มุ่งมั่นนะคะให้ลองไปดูได้ตามคลาสที่เป็นคลาสของ อ ของสถาบันการศึกษา นะคะ กับ สถาบัน ที่ที่ใช้ในการอบรมเนี่ย นะมันจะต่างกันมาก นะคะสถานที่ อบรมเนี่ยจะเป็นไงคะโอ้โหคนจะมุ่งมั่น นะคะความสนใจจะต่างกันเลย นะกับการเรียนในห้องเรียนเนี่ยโอ้ มัน ต่างกันราวฟ้าดินนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ย่าทำไมถึงต้องพูดไงต้องพูดเรื่องว่าการเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาส เราจะสร้างโอกาสเราจะให้เขาเนี่ย บางทีมันไม่ match กับชีวิตเขาเขาก็ไม่อยากจะสนใจ อ่ามันไม่สนใจ ถ้าอะไรที่เขาสนใจแล้วเขาก็จะแบบโอ้โห เต็มที่เต็มร้อยเกินอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะตอนนี้นะไม่ใช่เวลาที่จะ ในยุคนี้เนี่ยคนที่จะ ดีไซน์ อะไรอะดีไซน์หลักสูตรหรือดีไซน์ นโยบายการศึกษาเนี่ย นะคะก็อยากจะ พูดถึงประเด็นนี้นะว่าการให้โดยที่ การให้คิดว่ามันเป็นการสร้างโอกาสเนี่ยมันเป็นอนาคตมันมองไม่เห็นนะคะ มันยังมองไม่เห็นน่ะว่าอนาคตเนี่ยมันใช่ไหมมันมันโดนกับ มัน เขาจะไปถึงหรือเปล่า อย่างเงี้ยมันก็บางทีมันก็ทำให้เขา ท้อแท้ไม่มีใครใส่ใจ ยกเว้นการจะไปเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็น อะไรอะทันตะเภสัชคือพวกนี้มันเป็น มันเป็นเหมือนคอร์สที่คุณที่เขาต้อง practice เขาต้องเรียนรู้จริงๆ เพื่อไปประกอบอาชีพ in the future เขาต้องเรียนอะ แต่พวกสังคมศาสตร์ทั้งหลายเนี่ย โอ้โห ยังหาอนาคตไม่เจอ นะ ต้องไปแย่งชิงที่นั่งกันอีกอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันมันยากที่จะทำให้เขาคิดว่า เฮ้ย ต้องเรียนไปนะ อันนี้มันเป็นโอกาสไม่ นะคะ